สวัสดีครับนะครับผมมาพบกันอีกแล้วกับช่างปอนะครับอิเซกิและแมสซี่เฟอร์กูสันพัศกรอุดรธานีนะครับวันนี้เราจะพามาชมผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าสินค้าใหม่ ซึ่งสินค้าที่เราจะมา ชมกันในวันนี้ก็จะเป็นรถขุดของแวกเกอร์ นอยย์สันนะครับตัวนี้เป็นรุ่น EZ ยี่สิบ นะครับ EZ ยี่สิบ เป็นรถขุดนะครับที่เรียกภาษาบ้านๆว่าเป็นรถขุดตูดสั้นนะครับคือไอตัว รถนะครับเวลาเราหมุนกลับเนี่ยตัวรถมันจะไม่เลยแท็กออกมามันจะพอดีกับแท็กนะครับมันก็ช่วยในการที่เราเข้าทำงานในพื้นที่แคบนะครับอันนี้ก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะ เราจะมาชมตัวรถกันนะครับว่าความพิเศษของตัวรถเนี่ยมัน มันมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาชมกันแบบคร่าวๆแล้วก็ชมกันแบบบ้านๆไปเลยนะครับไอตัวเนี้ยนะครับที่เราสังเกตเห็นได้ง่ายก็คือชุดกระบอกไฮดรอลิกชุดนี้นะครับของเขาเนี่ยจะย้ายมาอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะครับคือป้องกันในส่วนเวลาที่เราขุดหรือว่าเราจกเข้ามาเนี่ยมันจะมาโดนกระบอกไฮดรอลิกจะทำให้กระบอกไฮดรอลิกเสียหายนะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับรถขุดตัวนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเรามาชมเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องนะครับเราต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ของยันมา นะครับเป็นเครื่องยนต์ของยันมาขนาด แรงม้าอยู่ที่สิบแปดแรงม้านะครับ เราชมเครื่องกันแล้วเรามาดู ตรงห้องโดยสาร นะครับ ห้องโดยสารระบบควบคุมไฮดรอลิกต่างๆนะครับไอ้ตัวเนี้ยเขาใช้เป็นระบบ ระบบ จอยสติ๊กหรือจอยสติ๊กนะครับเวลาควบคุมเนี่ยควบคุมค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็ ระบบไฮดรอลิกของ รถรุ่นนี้นะครับ หลายๆท่านที่ไปทดสอบหรือว่าเซียนรถขุดเขาบอกว่าปั๊มเนี่ยเร็วมากนะครับทำงานได้ดีนะครับปั๊มมันเร็วมากเลย นะ อ่ะ นี่นะมาอยู่ใกล้ๆตรงฐานล้อแล้วนะครับไอ้ฐานล้อตัวเนี้ย นะครับระยะ ของเขาเนี่ยสามารถปรับ แคบนะแล้วก็ปรับกว้างได้นะครับความแคบ จะอยู่เพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นส่วนความกว้างจะได้อยู่เมตรสี่สิบเดี๋ยวให้น้องเขาสาธิตปรับ นะครับความแคบความห่างให้ดู ระบบตัวนี้จะเป็นระบบ safety นะครับถ้าเกิดว่าเราผลักมันลงหรือว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนะครับรถมันจะสตาร์ทไม่ติด อ่าอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อก นะครับ แหม บังเอิญว่าลืมหยิบตลับเมตรมานะครับเดี๋ยวเราประมาณกันดูแล้วกันนะครับอ่านี่คือความกว้างสูงสุดนะครับกว้างสูงสุดอยู่ที่เมตรสี่สิบ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าปรับแคบเนี่ยก็ปรับแคบได้อยู่หนึ่งเมตรนะครับผม โอเค อ่าเดี๋ยวให้น้อง อ่า ยก ตัวชุดอ่าบูมชุดอาร์มขึ้นนะครับเราจะมาดูความสูงกันว่ามันยกมันยกสูงได้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ตำแหน่งรถเทนะครับผม ตำตำแหน่งที่รถจะเทเนี่ยมันได้อยู่นะครับที่วัดกันมาก็อยู่สองเมตรสี่สิบเลยนะครับส่วนระยะขุดขุดลึกสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ สองเมตรห้าสิบ นะครับอยู่สองเมตรห้าสิบสำหรับ รถ บรรทุกหกล้อนะครับถ้าเกิดว่าเราจะใช้รุ่นนี้ตักก็บอกตรงๆเลยว่า ขึ้นเทได้สบาย เดี๋ยวเราถาม กับน้องสักนิดนึงว่า ไอ้รถหกล้อ กระบะมันสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ประมาณสองเมตรห้าสิบครับ
สองเมตรห้าสิบของเราเทได้ อ่า ถ้าเป็นรถหกล้อที่เขาใช้วิ่งดินหรือวิ่งงานกันณปัจจุบันนะครับมันก็กระบะจะสูงอยู่ที่สองเมตรห้าสิบซึ่งตัวรถเรามันก็สามารถเทได้แบบสบายๆเลยนะครับผมอันนี้วันนี้เรามาชมนะครับสินค้ากันคร่าวๆซะก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังเรา จะ รีวิวให้ละเอียดเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นกว่านี้นะครับแต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการทดสอบสำหรับรถขุดรุ่นนี้เลยนะครับเราตัวนี้ต้องบอกแจ้งก่อนว่าบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรถสาธิตนะครับลูกค้าต้องการ จะทดสอบหรือว่าทดลองตัวรถนะครับก็สามารถติดต่อทางเราเข้ามาได้เลยนะครับก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมเลยครับศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดสำหรับลูกค้าท่านใดต้องการที่จะทดสอบผลิตภัณฑ์ใหม่ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ